สวัสดีครับ อยู่พีวันโคราชนะครับ วันนี้มี เครื่องเล่นหนึ่งดินมานำเสนอเป็นของ ยี่ห้อ Sony นะครับ รุ่น ดี เอส เอ็กซ์ เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยู นะครับ ครับตัวนี้เล่น เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วในกล่องเขาก็จะแถม เป็นรีโมท ครับผม กับตัวยึด ตัวเครื่องครับ โซนี่ตัวนี้ไม่เล่นแผ่นนะครับผม แล้วก็คู่มือครับผม ที่แถมมาในกล่อง ครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงของเครื่องเล่นตัวนี้เลยครับว่าเป็นเสียงยังไง
ก็ไม่รู้ว่านำพาให้ฉันมาเจอเธอผู้ชายที่เซอร์เซอร์แต่เธอก็ยังมองผมเป็นคนธรรมดาไม่มีหรอกบีเอ็มแต่เธอจงใจเย็นไม่นานก็คงมีเธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดินในนายอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชินกูเดินมาคนเดียวไม่มีแก๊งไม่มีทีมรับเปิดที่กระจอกแต่สวรรค์กูจะปีนให้เธอเป็นหนึ่งในใจตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ตแต่เธอก็ไม่คิดจะถอดใจไม่รู้
นี่นะครับเป็นเสียงของ เครื่องเล่นโซนี่นะครับ โอเคครับผม ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ พีวันโคราช หรือเยี่ยมชมของเรา เว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม หรือโทร มาเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ นะครับผม วันนี้พีวันโคราชลาไปก่อน สวัสดีครับผม